อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ เก้า นะครับ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ก็เป็นเวลา สามโมงครึ่งนะครับ สามโมงครึ่ง มาอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้คงไม่รอมืดหรอกครับ เดี๋ยวพอมาน้องๆเข้ามาพร้อมกันเมื่อไหร่ก็ถอนเลย นะครับ พอรอ พอรอมืดฝนมันจะตก ฝนตกแล้วโอ้โห ทุลักทุเลนะครับ ถอนแล้วก็นี่ ของพี่วันชัยยังเอาไปไม่ได้เลยนะครับ แฉะแบะ เพราะว่าด้วยความที่ฝนตกติดกัน สองสามวัน นะครับ ของพี่วันชัยยังยังรอพรุ่งนี้น่าจะแพ็คส่งได้นะ พรุ่งนี้น่าจะแพ็คส่งได้ถึงไปยังเปียกแฉะอยู่เลยเนี่ยยังแฉะอยู่เลย นี่ขนาดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ มันวันนี้มันไม่มีแดดเลย อากาศมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ วันนี้แดดไม่มีเลยนะครับ มันก็ ไอไอเขาเรียกอะไรไอร้อนมันก็ไม่มีไงมันก็อากาศก็อย่างเงี้ย นะครับ จะเป่าพัดลมทั้งวันทั้งคืนก็กระไรอยู่มันเปลืองไฟพัดลมมันตัวใหญ่ ก็รอหน่อยแล้วกันครับ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้น่าจะ น่าจะไปได้นะพรุ่งนี้น่าจะไปได้นะเดี๋ยวบางโตดูก่อนมีกระดาษป่ะไม่รู้วันนี้บางโตก็ลืมไปซื้อกระดาษนะเนี่ยกลับมาถึงร้านถึงจะคิดได้ว่าอ๋อกระดาษมีอยู่แค่นี้ นี่คือ คลัง <laughs> คลังแสงของบางโตคือกล่องเก็บกล่องเก็บอะไรแล้วมี ดักหนู นะครับ จะไม่ให้มีหนูเข้ามานะครับ กล่องอะไรก็มีเออกระดาษมีอยู่แค่นี้ก็คงจะแพ็คได้แหละครับพรุ่งนี้อีกวันนึง นะครับเพราะไปซื้อกระดาษทีเนี่ยโอ้โหฝ่าฟันมากเลยรถติด นะครับอ่ะน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวใครจะเอาก็ทักมาเด้อขวดละร้อยนะครับสิบขวดแถมสองสรรพคุณดีๆราคาโดนๆ ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้น้ำมันเหลืองก็บรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยแพ้พืชลมพิษนะครับโอ้เป็นของโบราณไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารเคมีนะ ขวดละร้อยสิบขวดแถมสองนะครับค่าส่งไม่มีนะครับบางตัวออกค่าจัดส่งให้แล้วก็น้ำมันเขียวนี่ดับ ดับกลิ่นเต่ากลิ่นตัวนะครับแล้วก็เป็นโบราณเหมือนกัน จะอันนี้จะหอมเย็นไอ้สองอย่างเนี้ย เอ่อมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวนะ นะครับอันนี้จะมีจะมีใบสะระแหน่เยอะมันจะเย็นเย็นชื่นชื่นใจใจขึ้นหัว นะครับทาเต่าทาตัวกลิ่นเต่ากลิ่นตัวหายนะครับอันนี้ขวดละสี่สิบ เอ่อสิบขวดก็แถมสองเหมือนกัน นะครับก็ใครต้องการพักมาเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่อีกนะครับบางโตเปิดตำรา นะครับเปิดตำราแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีน้ำหอมเดี๋ยวจะมีน้ำมันพรายดีกว่าเอาเป็นว่า น้ำมันพรายของบางโตทำเองนะครับ ก็เป็นโบราณเลยนะฮะเป็นเป็นเป็นแบบเอา เอาอะไรเขาเรียกว่าเอา เอาดอกไม้ มาบด มาตากแล้วก็มาบดแล้วก็มาต้มแล้วก็มาผสมตามสูตรคนโบราณเขาทำอ่ะน้ำมันหอมอ่ะ อ่าเป็นน้ำมันหอมที่ไม่ใช่แบบเย็นๆชื่นๆนะเป็นน้ำหอมอ่ะเป็นน้ำหอมที่คนโบราณเขาใช้อ่ะอันนี้เป็นของเก่าดั้งเดิมโบราณเดี๋ยวรอโปรเจกต์แป๊บหนึ่งกำลังรวบรวมว่าต้องไปหาซื้อไอ้บรรดา ดอกมะลิแห้ง บางโตจะทำดอกบางโตจะทำเป็นแบบมะลิกลิ่นมะลินำแล้วก็จะมีใบเตยแล้วก็จะมีใบไอ้ดอกพุทธซ้อนตามโบราณราชประเพณีที่ในรั้วในวังเขาใช้อ่ะขอเวลาไม่เกินเดือนอ่ะนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นน้ำมันพรายของบางโตคือ เอ่อผู้ชายใช้ก็ สาวรักสาวหลงเมียรักเมียหลงผู้หญิงใช้ก็ผัวรักผัวหลงหนุ่มๆนี่เห็นแล้วก็เคลิ้มพอฉีดพ่นเข้าไปนี่เหมือน เหมือนไปอยู่ในแดนสวรรค์แดนวิมานเลยแหละนะครับเพราะว่าสรรพคุณน่ะมันเป็นของฤาษีอ่ะบางบางโตบางโตเป็นอิสลามนะแต่ว่าของพวกนี้มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบเป็นโบราณอ่ะที่เขาใช้ในในพิธีในวังอ่ะกลิ่นน้ำหอมกลิ่นพวกนี้ นะครับบางโตก็เปิดตำราเลยเปิดตำราเลยแหละนะครับมันก็จะมี ดอกไม้แล้วก็มีมีกำยานไม้หอมแต่บางโตจะตัดเรื่องกำยานไม้หอมออกไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทาง ทางฤาษีทางอะไรที่มันเป็นเป็นอวิชชาบางโตจะใช้เป็นแบบมีแต่ ดอกไม้มีแต่แบบดอกหอมอะไรเงี้ยเพิ่งทำนะครับแล้วก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับจะไม่ใช้ ของรุ่นใหม่คนสมัยใหม่เขาใช้ผสมแอลกอฮอล์ใช่ไหมมันจะได้ปริมาณเยอะๆแล้วก็อะไรของบางโตเป็นของโบราณบางโตจะใช้น้ำมันมะพร้าว นะครับในการผสม แล้วบางโตจะไม่เอาแบบลูกกลิ้งเพราะลูกกลิ้งมันจะกลายเป็นเหมือนน้ำมันหม่องอะไรอย่างนี้จะไม่เอาจะเอาแบบขวดกดขวดที่มันพ่นอ่ะฟู่ๆอ่ะ นะครับอยากได้แบบนั้นก็ยังยังหายังหาที่ผลิตไม่ได้แต่ว่า ไปหาวัตถุดิบได้อย่างหนึ่งหรือสองอย่างแล้วนะครับก็เหลือแค่ว่าจะเอาส่วนผสมพวกนี้มาต้มมาอะไรที่ไหนทำยังไงแล้วก็ต้องซื้ออุปกรณ์อะไร นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้บางโตด้วยบางโต บางโตชอบผลิตอะไรของบางโตเองอ่ะบางโตมีแบรนด์ของบางโตเองเหมือนเหมือนฮอร์โมนก็มีแบรนด์ของบางโตเองใช่ไหมแต่ปุ๋ยขี้ไก่อ่ะจริงๆเขาให้ใส่แบรนด์บางโตเองนะบางโตไม่ใส่เพราะว่าสูตรอ่ะมันเป็นของพี่แหลม เราก็ต้องให้เกียรติ เจ้าของสูตรเขาบอกบางโตใส่ใส่ใส่ของใส่แบรนด์บางโตเลยไม่เอานะครับเครื่องปลูกก็สูตรของบางโตเองน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวนี่ก็สูตรของแม่อ้อยซึ่งบางโตก็ รู้ถึงต้นกำเนิดต้นขั้วหรือว่าอะไรเงี้ยก็รู้หมดแหละและนี่ก็จะเป็นแบรนด์ของบางโตอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ เอ่อน้ำมันพรายบางโต <laughs> น้ำมันพรายบายบางโตนะครับมันไม่ใช่อะไร เรียกชื่อให้มันดูดู ดู ดู อะไรอะดูดู วิสมาหลาไปอย่างนั้นแหละมันก็คือน้ำน้ำหอมนั่นแหละน้ำหอมที่ไม่ใส่แอลกอฮอล์เป็นน้ำหอมโบราณ ตามราชประเพณีอันนี้อันนี้บางโตไปได้มาเลยนะคือด้วยความที่เราเสาะหาแล้วก็ แล้วก็เป็นคนชอบน้ำหอมแต่ก่อนถ้าใครที่จะทำงานอยู่โรงงานที่บางโตทำงานอยู่ Metal Technology นะครับขออนุญาตเอ่ยนาม ก็จะเป็นคนขายน้ำหอมซึ่งเอาน้ำหอมหนีภาษีนำเข้ามาจากไต้หวันเป็นน้ำหอมก๊อปแบรนด์แบรนด์หนีภาษีอะไรก็มาขายอยู่แถวนั้นแหละ นะครับแต่ว่าอันนั้นมันขวดละแพงแต่บางโตก็คือว่าก็ชอบอ่ะชอบน้ำหอม บางคนชอบน้ำหอมถึงจะทำงานซกๆมกๆเปื้อนๆใส่เสื้อผ้าเก่าๆแต่แต่ตัวบางโตไม่เหม็นนะบางโตเป็นคนชอบน้ำหอมตัวบางโตจะหอมรถบางโตต้องหอม นะครับในรถจะมีกลิ่นบุหรี่กลิ่นสาบกลิ่นอะไรไม่ได้เลยนะในห้องสกปรกรกยังไงก็ต้องหอม <laughs> เป็นชอบของหอม แล้วก็แต่ก่อนอยู่บ้านก็จะชอบจุดน้ำมันหอมแล้วก็พวกกำยานเป็นคนที่ชอบกลิ่นหอมๆแต่เดี๋ยวนี้ก็พวกน้ำมันหอมไอ้ไอ้พวกกำยานอะไรก็จะเลิกไปแล้วเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีสารก่อมะเร็งบังโตก็เลยอันเนี้ยเดี๋ยวรอสักเดือนนึงครับนี่บังโตคัดให้หลวงพ่อแล้วนะครับนี่สิบห้าต้นพัน เป็นดอกตัวเก่านะหลวงพ่อบอกว่าหาตัวเก่าเก่าเท่าไหร่ได้ยิ่งดีก็คือเนี่ยบังโตหาได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นดอกรุ่นเก่าทั้งหมดนะครับไม้บังโตมันไม่ใช่ดอกใหม่หรอกไอ้พวกเนี้ยพวกนี้มันก็อยู่ในกระถางมาอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็สองปีมันก็เป็นดอกเมื่อสองปีที่แล้วอะนะครับไอ้นี่ก็ประมาณปีครึ่งก็เป็นดอกเมื่อปีครึ่งที่แล้วไม่มีตัวใหม่ นะครับใครที่ชอบไม้ที่มันรุ่นเก่าๆสีแปลกๆลูกไม้ของบังโตทำเองเนี่ยก็เนี่ยบังโตจะมีไปเนี่ยเนี่ยอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวได้เห็นแน่นะครับเนี่ย เนี่ย เหลืองราชัน เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวได้เห็น เนี่ยชมพูบานเย็นชมพูบานเย็นตัวเนี้ยมันเป็นไม้ตัวเก่าเนี่ยแบบต้นนู้นอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะได้เห็น นะครับก็เนี่ยคัดคัดได้มากที่สุดเท่านี้แหละครับหลวงพ่อนะครับที่มันเก่าๆหน่อยนะครับไม้ใหม่ ไม้ใหม่มันดอกมันชงฉางเนาะไม้เก่ามันจะดูละเมียดกว่าอันนี้บางโตชอบแนวนี้ นะครับนี่ใครจะเอาเนี่ยแบบเนี้ยดูดิดูต้นดูต้นอันนี้ไปขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วได้เลยนะต้นใหญ่มาก เมื่อคืนเห็นคลิปยังนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยอันนี้ของหลวงพ่อนะครับสิบห้าต้นพัน นะครับนี่ นะครับก็ ใครต้องการแบบนี้ทักมานี่มีใหญ่ๆเยอะเลยนะครับสิบห้าต้นพัน นะครับจะจัดชุดเล็กก็หกต้นห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับก็ประมาณเดียวกันแหละครับแต่เอาไปหกต้นถ้าใครที่จะจัดชุดใหญ่อย่างนี้ก็สิบห้าต้นพัน ใครซื้อห้าสิบต้นอะไรมาคุยกัน นะครับราคาจะลดหลั่นกันลงไปอีกอ่าสามต้นห้าร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยก็ ยังมีนะยังไม่มีใครมาเอาไปเลยนะครับมันต้นใหญ่จริงมังโตไม่ได้ซื้อไปเหอะคุ้ม หมดนี่ก็ไม่มีแล้วนะวันนี้ต้องถอนอีกอีกสองชุดนะยี่สิบต้นนี่ตรงนี้แหละก็พอดีหมดเวิร์กนี้ นะครับก็พอดีหมดเวิร์กนี้แหละนะครับ ก็ใครจะเอาก็รีบสั่งมาแล้วกันใครจะเอาก็รีบสั่งมาสิบต้นพันห้าดูคลิปเมื่อคืนได้เลยหรือว่าดูคลิปเมื่อเช้าก็ได้เอ๊ะคลิปเมื่อเช้ามีไหมไม่มีเนาะคลิปเมื่อเช้ามาดูตรงนี้ละ เออใครใครจะรับสิบห้า เอ้ยไม่ใช่สิบต้นพันห้าค่าส่งสามร้อยขออภัย ค่าส่งสองร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบบาทต่อกล่องนะครับสิบต้นนี้ต้องไปสองกล่องวันนั้นบางโตออกค่าส่งเพิ่มให้อีกเท่าไหร่อ่ะ ตีว่า ออกเพิ่มให้อีกก็สองร้อยนะครับก็ ก็พูดกันลูกผู้ชายแหละมันไม่มีกำไรกำไรอะไรหรอกนะครับก็แค่ขายไปเอาเงินเอาทุนมาหมุนเพื่อจะได้มีเงินมาทำไม้ใหม่ เพราะว่า พอไอพอบางโตคัดไม้อ่ะเอาที่เป๊ะๆอย่างเงี้ยขึ้นเนี่ยบางโตก็ขายราคามาตรฐานไง นะครับแล้วก็ไม้ปี๊บ ไม้ปี๊บเนี่ยต้นละห้าร้อยนะครับสามต้นพันสองค่าส่งก็หนึ่งร้อยต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบก็นี่เลยไล่ไปเลย นะครับต้นหนึ่งทรงสวยไม่ได้แต่งเลยหนึ่งสองสาม นะครับ ชี้ชี้ชี้เลย สาม สี่ นะครับ ลืมมองกล้องห้า หก เจ็ด อันนี้ไอไอไอข้างในแดงเนี่ยไอข้างในแดงขอบเป็นชมพูไส้ขาวเนี่ยอันนี้สวย เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดต้นใหญ่เต็มกระถางปี๊บอะสิบสองนี่อันนี้ขาว นะครับอันนี้ขาวขาวมันจะมีเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยพอฝนฝนแดดแดดมันจะสลัด นะครับแต่ละต้นโขดใหญ่โขดสวย นะครับใช้ได้นะครับเป็นไม้ที่คัดขึ้นนะครับเพราะว่ามันใหญ่จริงมันสวยจริงนะครับไอ้ที่เป็นรอยก็ขายเป็นตำหนิไปไอ้ที่สวยใช้ได้ก็เอาไปนี่ของพี่ตองสามนี่ส่งวันที่ยี่สิบสี่เนาะนะครับอยู่ไปก่อน นะครับแล้วก็ของพี่ผู้พันก็เดี๋ยวดูคืนนี้ครับเดี๋ยวดูคืนนี้เดี๋ยวถอนไม้ใหญ่เรียบร้อยเดี๋ยวจะทยอยเร่งส่งไม้ที่ค้างๆคาๆอยู่นะถ้าใครรีบใครอะไรก็ทักมาบอกนะส่งไม้ให้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออรออยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไอ้ไม้ใหญ่เนี่ยพอมันถอนมาแล้วมันมันส่งเลยไม่ได้เพราะมันต้องมันรากมันแฉะตอนเนี้ยไม้ส่งได้ยากเมื่อเช้านี้ก็แฉะนะเมื่อเช้านี้ก็แฉะๆนะไอ้ต้นเล็กอ่ะเปิดพัดลมเป่าแล้วก็เอาเอากระดาษมาซับกันนะนั่งซับกันโอ้โหหน้ามืดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตกค้างเยอะแล้วเดี๋ยวไม้รอบใหม่มาอีกมันประดังกันเยอะไปไม่ไหวนะครับไม่ไหวเพราะนั้นอะไรที่มันพอที่จะลากๆถูๆไปได้เมื่อเช้าเปลืองกระดาษมากเลยคือมันแฉะเราก็ต้องเอากระดาษมามาซับซับรากมันนะให้มันแห้งหน่อยแล้วก็แพ็ค นะครับไปก็จะแฉะๆชื้นๆหน่อย นะครับไม่ถึงขั้นแห้งตามตามตามที่เคยเป็นอ้าวต้นละพัน บ้านนา นะครับ นี่ต้นหนึ่งนี่ก็ใช้ได้นี่นี่ก็สวย นี่ก็สวย มีอีกกี่ต้นมีอีกสามต้นเนาะนี่ต้นละพันหนึ่ง สองสามนะครับแล้วก็ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งมีอีกสี่ต้นนะครับก็ จะสั่งก็สั่งเลยนะโอเอโอเอมันหมดเนี่ยมันทยอยทยอยทยอยไปแล้วต้นนี้นี่ก็พี่วีระรับไปแล้วนะครับเพราะว่า ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าหน้าใหม่นะลูกค้าเจ้าเก่าที่เอาไปแล้วและและรู้แล้วว่าเออแม่งเป๊ะเว้ยเออแม่งใช้ได้เว้ยนะครับเพราะนั้นไม่ต้องไม่ต้องแบบบางโตไม่อยากอธิบายกับบ้านนาของบางโตอะไรเยอะแยะ นะครับ ก็สังเกตดูสิบ้านนาเนี่ยลงแป๊บเดียวเนี่ยหายไปแล้วเห็นไหมหายไปกี่ต้นแล้วเนี่ยหายไปสองต้นแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็ไอ้ต้นนี่ต้น สามพัน นี่กระถางหกสิบนะรากเต็มนะครับสามพันนู่นสี่พันนี่สองพันนะครับแล้วก็ข้างหลังนี่ก็ต้นละสองพันนะ เป๊ะนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับว่าของบางโตนี่แม่งจะแบบบ้านนาแท้หรือเปล่าว่าแม่งมาหลอกขายเยอะแยะบางคนเพชรบ้านนาไปถึงนี่กลายเป็นบางค้ากลายเป็นอะไรสมมีอะไรก็ไม่รู้ทรงบ้านนายังไม่มีเลย นะครับก็ตามนั้นน่ะมั่นใจได้บางโตมีต้นต้นแม่อยู่นี่แล้วก็ให้ดอกให้อะไรสวัสดีครับลูกพี่ <laughs> นี่ก็คนช่วยมาทำตรงนี้ครับเจอหน้าไปลามาไหว้กัน เพราะว่าดูแลกันไปนะครับเป็นคนในทั้งนั้นที่นี่มันดีอย่างหนึ่งคือไม่มีคนนอกเข้ามาเกะกะยกเว้นเข้ามารับลูกมาอะไรเขาก็จะมาจอดรถกันตรงนี้ พอตอนกลางคืนนี่คนในร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับคนนอกไม่เข้ามันเหมือนเป็นดินแดนสนธยา ตรงเนี้ยจะไม่มีใครเข้ามายุ่งเลยนะครับจะไม่มีใครเข้ามายุ่งไม่เคยมีของหาย เพราะว่ามันมีแต่คนในเท่านั้นนะครับแล้วกล้องวงจรปิดมันมีทุกมุมนี่ ร้านพี่โอนั่นก็มีห้าหกตัวนะครับเข้าไปเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็มีสองตัวนะครับแล้วก็ตรงนอสโซลี่ก็มีสองตัวตามเสาเขามีหมดเลย นะครับเพราะนั้น ก็เคยมีคนมาขโมยของแล้วครับไปตามจับถึงบ้านเลย นะครับเพราะว่าก็รู้จักกันเห็นหน้ากันอยู่ว่าใครนะครับคนที่อื่นมาพวกเก็บขยะพวกอะไรเข้ามารอบสองรอบก็ไม่ได้เข้ามาแล้วเพราะว่า มันมีระบบการจัดการที่ดีตรงนี้นะครับไอคนแปลกหน้าคนอะไรเข้ามาก็จะเข้ามาไม่ได้เข้ามาได้ไม่กี่ครั้งก็จะโดนสกัดละคือเข้ามารอบที่สามไม่ได้ละ ก็จะมีการสอบถามกันแล้วมาหาใครมาทำอะไรเป็นยังไงนะครับเพราะจะเราจะทางนี้จะเหมือน จะมีคนดูแลนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเป็นแดนสนธยาเป็นแดนที่แบบ เพราะว่ามันมันมีรถมีอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันมีมูลค่าทั้งนั้นน่ะนะครับรถเบนซ์รถอะไรเขาก็จอดตรงนี้นี่โรงซ่อมรถเบนซ์อะไรอยู่ตรงนี้ทุกอย่างมันมีมูลค่าเยอะเพราะนั้นเขาก็จะมีอะไรที่มันเป็นใต้ดินใต้ดินไม่ให้ใครเข้ามาเกะกะ นะครับบางโตก็พลอยปลอดภัยไปด้วยเพราะว่า เนาะยังอยู่ข้างนอกยังมีแบบไอ้บ้าไอ้บอมามุดรั้วมาขโมยต้นไม้นะข้างนอกเพราะมันริมถนนแต่มาเข้ามาข้างในนี่พอสองสามทุ่มนี่คนนอกไม่มีสิทธิ์เลยนะครับเขาจะมีคนมาออกมาตรวจตราโดยที่เราแบบไม่ต้องไปจ้างหรอกเพราะคนในทั้งนั้น นะครับนี่ลูกไม้ นี่นิลการต้นนี้แตกกำแพงเศรษฐี อันนี้ขอสองพันนะนี่ ค่าส่งก็เอามาร้อยหนึ่งนะครับอันนี้ลดไม่ได้จริงๆ ก็มีต้นนู้น ขอพันห้าแล้วก็ต้นนี้อ่า ก็ ก็ยังมีแค่สองสามต้นนะมีถามมาหลายเจ้านะครับ ก็ตอนนั้นมันมีเยอะไม่มีใครเอาพอตอนเนาะ <laughs> ก็ มันก็ค่อยๆไปแล้วแหละนะครับนี่นี่ นี่มีต้นนี้ก็ขอพันห้า นี่ค่าส่งเอามาร้อยหนึ่ง นี่ก็สวย แล้วก็มีต้นนี้ขอพันหนึ่ง เฮ้ยขอพันห้าเนี่ยแล้วก็มีต้นนู้นขอสองพันนะครับก็หมดแล้ว นะครับส่วนสองต้นนี้ก็คุณย้ารับไปแล้วนะครับนี่สองต้นนี้ นะครับ ก็เนี่ยก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับลงคลิปสั้นๆเอ้าสิบสี่นาทีแล้วนะครับเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ใครจะเอาไหมเหมารีบมานะ เวิร์กนี้หมดแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยเวิร์กขออภัยครับขออภัยหมุนกล้องเร็วอีกแล้วเวิร์กเนี้ยหมดแล้วเดี๋ยวบางโตจะเอากระถางปี๊บขึ้นเนี่ยจะคัดพวกนี้ขึ้นแล้วนะ นะครับขึ้นแล้วก็หมดแล้วนะปีนี้หมดแล้วนะ <coughs> ดูได้เลยของดีของสวยปีละครั้งนะครับ นะครับไม่บอกไม่รู้หรอกว่าเป็นไม้ตำหนินะครับเห็นเห็นกันอยู่รู้ๆกันอยู่ก็ฝากขอบคุณท่านลูกค้าหลายๆท่านเลย นะครับก็ คอมเมนต์มาใต้โพสต์เอ้ยใต้คลิป YouTube ใต้คลิป Facebook ใต้คลิป TikTok ใต้คลิป Instagram นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นกระบอกเสียงให้บางโตฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นเนาะสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลยครับ ไลน์ at Little Garden ไลน์ at Little Garden นะครับนี่อยู่ข้างบนนะครับ เป็นร้านออนไลน์ของบางโตนะครับบางโตมีหน้าร้าน หน้าร้านถูกต้องมีร้านออนไลน์ถูกต้องการจัดส่งการอะไรถูกต้องมีใบเขาเรียกอะไรนะ ลงเอ่อมีทะเบียนการค้าถูกต้องมีทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องนะครับเพราะนั้นไว้วางใจได้ครับไม่มีโอนตังนะครับ เอ้ยไม่ขออภัยครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนเงินเรียบร้อยต้นไม้จะถูกจัดคิวออกส่งให้นะครับแล้วก็ เอ่อไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์นะครับทุกๆกรณีเพราะว่ามันจะผิดพลาดได้ก็สั่งมาใน ไลน์ แอดเนี่ย Little Garden นี่มีแอดนำหน้า Little Garden ใน Facebook ก็อยู่บนนี้ใน TikTok ก็อยู่ตรงนี้ใน Instagram ก็อยู่ข้างล่างนะครับ สิบห้าต้นพันสวยมากคุ้มราคามากครับนะครับบอกเลยนะครับเพราะมันเป็นไม้ไซส์แปดเต็มที่จะไปขึ้นสิบเอ็ดลูกค้าเอาไปเอาไปขึ้นสิบเอ็ดนะไม่ต้องสิบเอ็ด สิบสองก็ได้เอาอย่างนี้เลยดีกว่าสิบเอ็ด สิบสอง ไอ้แปดเหมือนเดิมไม่ได้นะครับติด เก้าสิบไม่ได้นะครับติดนะครับสิบเอ็ดยังสิบเอ็ดจะเป็นแบบเนี้ย ขึ้นใหม่ๆมันจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเออ เออเอาประมาณนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยมันก็โอเคเนี่ยขึ้นสิบเอ็ด สิบสองดีกว่า นะครับมันจะดีกว่านะครับไม้บางโตทุกต้นทุกรุ่นนะครับถ้าบางโตบอกว่าไซส์เต็มแปด ไปขึ้นแปดไม่ได้แล้วนะครับไปขึ้นสิบเอ็ด สิบสองนะครับถ้าบางโตบอกเต็มสิบเอ็ดเอาไปขึ้นสิบเอ็ดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับสิบสองก็ไม่ได้ไปขึ้นสิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับถ้าบางโตบอกเต็มกระถางจานนู่นเอาไปขึ้นสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเลยถ้าบางโตบอกว่าไม้สองปี๊บอ่ะยังขึ้นสองปี๊บได้ถ้าบางโตบอกว่าไม้เต็มสองปี๊บขึ้นสองปี๊บไม่ได้แล้วติดนะครับต้องไปขึ้นสามปี๊บสี่ปี๊บห้าปี๊บนะครับก็สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเซนน่ะประมาณนั้นแหละนะครับจะบอกกันอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าขายไม้แบบโอ้กระถางสิบเอ็ดนิ้วต้นไม้มีอยู่นิดนึงเนี่ยบางโตเนี่ยบางโตบอกเลยเนี่ยสิบเอ็ดเต็มสิบเอ็ดล้น เนี่ยไปขึ้นกระถางสิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ มีลูกค้าบางโตเอาไปขึ้นสิบแปดเขาบอกโอ้โหสิบแปดยังยังจะเต็มเลยบางโตเพราะว่ารากมันใหญ่มันเยอะพอมันถอนแล้วมันพองไง พอถอนแล้วมันพองขึ้นมันพองขึ้นเยอะมากนะครับเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่ คุ้มอ่ะนี่นี่นี่ใครจะเอาต้นนี้ขอแปดร้อยนะ แม่จะรอดูดอกเมื่อคืนฝนตกดูดิดอกเสียเลยนะครับพวกเนี้ยคือที่ดอกเสียคือ น้ำอ่ะมันน้ำฝนน้ำค้างมันไปค้างอยู่เนี้ยดอกมันก็เสียนะไม่เป็นไรนะครับใครจะเอานี่ทรง ทรงสวยมากนะครับขอแปดร้อยค่าส่งก็เอามาร้อย น่ะใบด่างก็สามต้นพันสองค่าส่งก็หนึ่งร้อยนะครับต้นเดียวก็ห้าร้อยค่าส่งหกสิบไม้สองปี๊บก็ยังมี นะครับก็ที่ลงเมื่อเช้าแหละดูเอาแล้วกันชอบต้นไหนก็ ก็ หมดรอบนี้ก็จะเป็นราคาปกติแล้วนะเพราะว่าบางตัวขายดันๆออกไปให้หมดเลยเพราะว่าช่วงต้นเดือนน่ะก็รู้ๆกันอยู่เนาะบางตัวมีรายจ่ายเยอะค่าที่ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่าอะไรต่อมีอะไรก็ค่อยๆทยอยผ่านตอนนี้ก็จะหาตังมาถมข้างหลังแล้วนะครับถมละ ไม่ไหวแล้ว นะครับเพราะว่าท่วมทุกวันท่วมทุกรอบท่วมทุกแล้วมันท่วมนานอ่ะท่วมเฉอะแฉะ นะครับเดินก็เดินลำบากนะครับแล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ เนี่ย ก็ตอนแรกจะให้เขาเทปูนปรากฏว่าค่าช่างค่าอะไรค่าปูนค่าอะไรตกสามหมื่นเนี่ยหมดเนี่ยสามหมื่นห้าด้วยบางตัวก็เลยไม่เอาเดี๋ยวเทเทหินอย่างเดียว เทหินนี่มันสูงหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะสตังค์บางตัวมีน้อย นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขายไม้แพงอะไรเราขายไม้บ้านๆนะครับลูกค้าซื้อบางตัวก็ดีใจแล้วนะครับบางตัวบอกตรงเลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้ว่าโอ้ยขายแล้วมาเล่นตัวไม่ใช่ลูกค้าซื้อนี่บางตัวไหว้ท่วมหัวเลยขอบพระคุณนะครับต้นไม้บางโตเนี่ยบางโตก็รู้แหละต้นไม้บางโตมันไม่ได้สวยเลิศเลอเหมือนเขาพวกเขานี่ดอกเต็ม นะครับแต่มันเต็มเฉพาะตรงนั้นนะพอไปถึงบ้านท่านลูกค้าส่วนใหญ่จะแป๊ก ดอกไม่มีดอกหายเพราะเขา อัดเต็มที่ของบางโตที่บางโตไม่มีมีแค่นี้แหละนะครับอันนี้ลูกค้ารู้ดีลูกค้าที่ซื้อไม้บางโตไปอะรู้ ซื้อไปเนี่ยเพราะว่าต้นไม้มันสมบูรณ์แข็งแรงแล้วพอไปเลี้ยงแป๊บเดียวมันให้ดอกสวยดอกใหญ่ดอกเยอะอันนี้ก็รู้กันอันนี้ก็ลูกค้าที่ซื้อประจำก็รู้กันอยู่เนาะ ใครจะซื้อไปขาย <coughs> บอกบางโตมานะ <coughs> รับทักสามสิบต้นนะเดี๋ยวบางตัวจะแถมให้ห้าต้น ใครจะเอาเนี่ยใครจะซื้อไปขายเนี่ย รับสักเนี่ยรับสักสามสิบต้นบางโตแถมให้ห้าต้น เนี่ย ส่งอะไรครับ มีปะ รับทักสามสิบต้นบางโตจะแถมให้ห้าต้นนะครับเนี่ยใครจะเอาใครจะเอาเนี่ย สิบห้าต้นพัน ค่าส่งร้อยห้าสิบนะครับวันนี้บางโตสั่งสั่งของมาไม่รู้เขามาส่งหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอส่งอะไรครับ อ๋ออะไรรถไม่รู้ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอันไหนแบบไหนก็ทักทายมาได้เลยครับนี่ สวยๆเลยนะครับก็ดูคลิปรายละเอียดเมื่อเช้าแล้วกันอันนี้จะมาบอกว่าเนี่ยคัดให้หลวงพ่อแล้วนะนี่ ต้นใหญ่ๆนี่เป็นไม้ตัวเก่าๆหลวงพ่อบอกหาตัวเก่าๆให้หลวงพ่อเลย มึงโตเอาเลยเนี่ยดูดูรู้เลย <laughs> มันไม้ตัวเก่าซะเยอะนะครับนี่ นี่ใครเคยเห็นตัวเนี่ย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 เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์หนึ่งมันจะอมขาวอย่างนี้ นะครับมันก็สวยแหละแต่ว่ามันเหลืองไม่เตาะไง เหลืองเบอร์สองมันเหลืองเตาะเบอร์สามมันก็เหลืองเบอร์หนึ่งมันจะเป็นกระจับนะครับแต่มันเหลืองไม่เตาะเบอร์สองนี่เตาะสุดส่วนในเบอร์สามนี่แฉ่งเลยแฉ่งขาวแบบขอบเหลืองไปเลยก็นั่นแหละ บางตัวมีหมดแหละนะครับไม้ไหนไม่ฮิตไม้ไหนอะไรบางตัวมาหมดแหละนะครับลูกไม้บางตัวที่อยู่ในต้นแม่อะไรบางตัวตัดมันเสียบหมดแหละมันบางทีมันมีแค่ร้อยสองร้อยต้นเพราะว่ากิ่งมันหมดก็หมดนี่ ตอนนี้ก็เสียบไปแล้วสี่สิบห้าสิบต้นเนี่ยเนี่ยแดงอุดมสุขเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย ซ้อนสามชั้นดอกแดงแล้วก็ อันนู้นเป็นอะไรนะชมพูแฮปปี้นะอันนี้เป็นชื่อของบางโตเองนะม่วงอุดมสุขก็ มีอันนี้ไม่ได้เสียบเลยปีนี้เพราะว่าเอาไปทำไม้บอนไซซะละนะครับบางอย่างบางโตก็เก็บไว้ดูทำทรงสวยๆ นะครับชอบอะไรก็ทักทายมาแล้วกันนี่เขาหินซ้อนต้นนี้สวยมาก นะครับดูดิ เขาหินซ้อนมันจะขาวอย่างนี้ นี่มันจะขาวอย่างนี้ดูกิ่งก้านใบแต่กิ่งมันจะไม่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 สั้นแบบชฎาเพชรนะนี่เขาหินซ้อนมันจะมีความความ ความเป็นบางคล้าอยู่บ้างเพราะมันเป็นไม้พันพันทางจากบางคล้า นะครับนี่เขาหินซ้อนมันจะขาวแตกนี่ นี่สวยมากตรงนี้ นะครับอันนี้ก็บ้านนานะเนี่ย มาอยู่ตรงนี้นี่ลูกค้าไปแล้ว <laughs> นี่เขาหินซ้อนอีกต้น นี่เห็นไหมเนี่ยสวยมากนะครับนี่ เขาหินซ้อนอ่ะพอมีนะครับเพราะว่ามันทำต้นแม่มันไปอยู่ที่หมู่บ้านสินทวีงามเจริญตรงเนี้ยเลยไปประมาณสามกิโลเนี่ยต้นแม่ไปอยู่นั่น นะครับนี่ก็ เออเขาโทรมาบอกว่าดอกจะมาแล้วให้ไปเขี่ยฝากบางโตบอกไม่ตอนนี้เขี่ยก็ไม่ติดหรอกมันเจอฝน เขาก็บอกเออจริงด้วยพอสองสามวันดอกมันร่วงหมดเลยนะครับมันไม้สายโบราณอ่ะพอมันเจอฝนมันสลัด ต้องรอแบบ เออเขาเรียกอะไรนะรอฝนห่างสัก อาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะมันจะแทงดอกรอบใหม่นั่นแหละพอตอนเช้ามืดก็เดี๋ยวให้น้องชายขับรถไปเขี่ยเลยนะครับก็เขาบอกก็เป็นมันเป็นมันเป็นเขาบอกไว้อ่ะก็คือบางโตไม่กล้าไปก้าวก่ายเขาบอกว่า ขายให้เขาเหอะเดี๋ยวพอตอนจะเขี่ยฝากเขี่ยอะไรก็ไปเขี่ยที่บ้านเขาแล้วก็ได้เม็ดได้อะไรก็แบ่งกัน เขาก็บอกว่าดองโตก็บอกได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสัญญาใจกันนะเนาะมันไม่ได้แบบว่าต้องไอ้นั่นต้องไอ้นี่คือมันเป็นสัญญาใจกันบางโตขายไปแล้วอ่ะบางโตไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งแล้วแต่เขาก็ยังมีน้ำใจว่าเออจะเขี่ยฝากเขี่ยอะไรมาเขี่ยได้เลยนะที่บางโตขายไปหมื่นห้าไอ้ไอ้เขาหินซ้อนอ่ะไปอยู่สินทวีงามเจริญอ่ะอยู่ในกระถางสิบปี๊บ นะครับไปเขี่ยได้ นะครับเขาก็บอกเนี่ยดอกเต็มต้นเลยเพราะให้ปุ๋ยขี้ไก่ไปเมื่อสี่ห้าเดือนที่แล้วให้น้องชายเอาปุ๋ยขี้ไก่ไปโรยแล้วก็ยกต้นขึ้นหน่อยเพราะมันเบียด นะครับก็ ไม่ได้ก็บอกไม่ได้มันเขี่ยไม่ได้หรอกฝนมันตกพอเขี่ยไปเดี๋ยวมันก็หลุดก็จริงอ่ะพออีกสองสามวันหลุดหมดเลยเพราะว่าฝนมันตกติดกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ สวยเนาะ